สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็จะมา แชร์นะครับไอเดียนะครับการหาระบบเทรดนะครับ ของ จากช่อง Challenge Trade School นะครับ หัวข้อ Parabolic Sar นะครับ หลังจากที่ผมนั่งดูแล้วนะครับ ผมก็จะมาทำการ เขียนเป็น template นะครับ ตามเงื่อนไขที่เขา set up นะครับแนะนำมานะครับ ก็คือ จะประกอบไปด้วยนะครับ moving average นะครับ 15 นะครับ moving average 35 นะครับ แล้วก็ Parabolic SAR นะครับ ผมก็ใช้ค่าโรงงานหมดเลยนะครับ พอเขียนเสร็จปุ๊บนะครับ ปกติเราก็จะ backtest มือเนาะ ก็คือถ้าเกิดEMA มัน cross กันแล้วมีแท่ง bullish 2แท่งติดกันเนี่ย ก็ให้เปิดเลยนะครับ เปิดเลย เปิด buy เลยนะครับ ถ้าอยู่ข้างล่างก็ ตัดกันอยู่ข้างล่างเงี้ยฮะ ก็เปิด sell นะครับ อันนี้ผมเขียนเสร็จแล้วนะ มาดูเลยดีกว่านะครับ ว่ามันตรงตามเงื่อนไขไหมนะครับ เร็วไป อย่างเงี้ยฮะ เห็นไหมฮะ 1 2เนี่ย sell นี่ก็ TP ไปนะครับ อันนี้1 2นี่ buy อันนี้โดน SL นะครับ อันนี้โดน TP นะครับ ก็อันนี้พอเขียนเป็น EA เสร็จปุ๊บเนี่ย มันก็จะช่วยให้เรา optimize นะครับ ประหยัดเวลานะครับ นี่นะครับ ก็ bullish 2แท่งนะครับ 2แท่งก็เปิด อันนี้ไม่ดูโดน SL ไปนะครับ อันนี้เราสามารถที่จะปรับได้นะครับว่า candle เนี่ยแท่ง bull candle เนี่ยต้องแบบกี่ pip กี่ pip เนาะ อันนี้ผมเอาแค่5 pip ก็50จุดนะครับ เราเอาสัก100อย่างนี้ก็ได้ ก็10สัก10อย่างนี้ก็ได้ครับ ตรงนี้ยังไม่เข้าเงื่อนไขนะครับ ไม่เข้าเงื่อนไข เพราะว่ามันมีการเช็คระยะด้วยนะครับ จากเช็คระยะ จากตัวนี้ จาก EMA ครับ ระยะห่างไม่ให้ห่างเกินไปนะครับ นี่ก็ test แบบหยาบๆนะครับ ก็ 1,000 นะครับ 1,000 100% นะครับ 100% ดาวก็ประมาณ 35 นะครับ อันนี้เป็นคร่าวๆนะครับ แต่ว่าผม test แบบ every tick ไปแล้วนะครับ ก็มาดูกันเลย นะครับ every tick ก็คือที่ดีที่สุดนะครับ ก็คือ1ปี4เดือนเนี่ยนะครับ บวกไป 83% นะครับ Daily ก็ประมาณ 0.13 ตกเดือนละ 4%นะครับ นะก็บวกไป 800 กว่านะครับ win rate อยู่ที่น้อยมากนะครับ 38% นะครับ win rate 38% นะครับ เทรดไปทั้งหมด 50 เทรดนะครับ Profit Factor 1.66 นะครับ ผมอยากให้ดู RR นะ RR นี่1ต่อ3เกือบ1ต่อ3นะครับ RR นะครับ ก็ โดยรวมนะครับ ปี 2022 เนี่ย ติดลบแค่เดือนเดียว 5% นะครับ ปี 2023 นี่ก็คือติดลบเดือนเดียวก็ 2 เดือนแหละ 5%นะครับ นี่ครับ เดือน Feb นี่บวก 3% เดือน April นี่บวก 12% นะครับ ก็เวลารอคอยก็ประมาณ 19 ชั่วโมง นะครับ ไม่ถึงวัน นะครับ อันนี้ก็ 6 วันก็มีนะครับ อันนี้ก็เป็นปลายทางแล้วนะครับ ปลายทางแล้วไอ้ว่า confirm ว่าไอ้ระบบนี้เรา น่าใช้ไหมนะครับ เรารับได้ไหมกับ win rate เท่านี้ แต่ RR เท่านี้นะครับ การเปิดออเดอร์เท่านี้ระยะเวลารอคอยเท่านี้นะครับ สำหรับใครที่สนใจนะก็ต้องมองหาระบบที่มันเข้ากับตัวเองนะครับ ซึ่งผมก็พูดไปแล้วว่าระบบนี้มันใช้ได้จริงๆนะครับ ใช้ได้จริงๆ ขอแค่เรามี ระเบียบวินัย นะครับ MM นะครับ อันนี้ผมจะใช้ risk per trade อยู่ที่ 2.5 นะครับ 2.5% ต่อไม้ นะครับ ถ้าใครอยากได้เยอะกว่านี้ก็ได้นะครับ ก็เขาเพิ่ม risk เข้าไปนะครับ แต่ทีนี้เราจะรับได้ไหม เพราะว่า เรามีโอกาสที่จะ win rate แค่ 38% เองนะครับ ก็ต้องถามตัวเองว่าเราชอบแบบสไตล์นี้ไหมนะครับ win rate น้อย RR เยอะนะครับ ถ้าเกิดเราเข้าใจระบบเนี่ย เราก็ ต้องสามารถมีความอดทนไปกับมันให้ได้นะครับ ต่อไปก็มาดูการเขียนในส่วนของ FXdreema นะครับ ก็ผมก็จะเริ่มต้นตั้งแต่ no trade นะครับ spread แล้วก็ one per bar อันนี้ก็คือแบบเป็นจุดเริ่มต้นเลยนะครับ จุดเริ่มต้นเลย ข้างบนเนี่ยเป็นโหมด 1 โหมด 2 ก็คือผมทำ test แบบ 2 แบบ ก็คือการ money management แบบโดยใช้ ATR มาเป็น SL กับเอาแบบแท่งเทียนมาเป็น SL เนาะ นะครับ ก็อันไหนได้ที่ดีที่สุดก็อันนั้นนะครับ อันดับแรกนะครับ ก็คือเงื่อนไขแรกเราเขียนง่ายๆนะ EMA 15 มากกว่า 35 นะครับ แท่งเทียนแท่งที่ 2 มากกว่า Parabolic Sar แท่งเทียนแท่งที่ 1 ต้องมากกว่า Parabolic Sar นะครับ Bull Candle แล้วก็แท่งที่ 1 ต้องเป็น Bull Candle นะครับ แท่งที่ 2 นี่ก็ต้องเป็น Bull Candle นะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะปรับค่าตรงนี้ได้นะว่าไอ้แท่งที่เราทำเนี่ยจะเอากี่ pip นะครับ ก็ optimize ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ผมเอามาเช็คระยะว่าไม่ให้มันห่างเกินไประหว่าง แท่งเทียนกับแท่งเทียนกับ EMA ครับไม่ให้มันฉีกห่างออกไปนะครับบางทีมันไปอาจจะเปิดตรงนี้ตรงนี้ก็ได้ เพราะฉะนั้นก็คือผมจะไม่ให้มันเปิดเกินจากตรงนี้ไปกี่จุดนี้ครับ500 จุด 700 จุดนี้ครับ ต่อมาก็คือใช้ ADX นะครับ ในการกรองเทรนนะครับ ความแรงความอะไรเงี้ยครับ เพื่อให้มันหนี sideway เนาะ สุดท้ายการตั้ง Money Management ผมก็จะใช้ Risk per trade นะครับ โดยที่เราจะเอา stop loss ไว้ที่แท่งที่2นะครับ แท่งที่2 ถ้าเป็น buy ก็อยู่ที่แท่ง low แท่งที่2นะครับ ส่วน take profit ก็คือจะเป็นกี่เท่าของ stop loss นะครับ สมมติว่า stop loss 100 จุด TP เราจะเอา 200% อย่างเงี้ยครับก็หน่วยเป็นเปอร์เซ็นต์นะ 200% ที่เราเสียไปครับ สมมติว่าเราใช้ risk 1%นะครับ เราก็จะตั้ง TP ได้ 2%ประมาณนี้นะครับ หรือว่า 1.5% อย่างนี้นะครับ ต่อมาก็จะเป็น if trade นะครับ if trade แล้วก็ใช้ break even นะครับ กันทุนนะครับ ก็คือถ้าเกิดได้กำไรกี่เปอร์เซ็นต์ของ stop loss แล้วให้มันบังทุนนะครับ บังทุนกี่ pip ก็ว่าไปนะครับ อันนี้ก็จบไปในส่วนของการเขียน EA เนาะ ส่วนของ ATR ก็จะมีเอา ATR ครับ เอา ATR time frame เท่าไหร่มาคูณกับตัวคูณนะครับ ก็เก็บไว้นะครับ แล้วก็เอาราคานะครับ มาบวกกับอีกทีหนึ่งก็คือผมจะเอาราคาจากตัวเนี้ย ราคาจากแท่งเทียนเนี่ยมาบวกกับ ATR อีกนะครับ เพื่อเพิ่มลดมันจะเยอะกว่านะถ้า ATR มันเพราะมันเป็น ATR บวกแท่งเทียนนะครับ ระยะมันจะเยอะกว่า ซึ่งมันจะหนีความผันผวนนะครับ ซึ่งบางกลยุทธ์เนี่ยก็ต้องใช้ ATR บางกลยุทธ์ใช้แท่งเทียนได้นะครับโอเคนะครับ ก็สำหรับตัวนี้นะครับ ใครสนใจนะครับ ก็ ผมก็ยินดีแบ่งปันนะครับ เหมือนเดิมนะครับ 499 บาทนะครับ ก็สามารถที่จะได้ก็ได้ template ได้ EA นะครับ ได้ผล backtest นะครับ แล้วก็ได้เอา EA เนี่ยไป optimize นะครับ แต่ละคู่เงินนะครับ เอาไปใช้ได้เลยนะครับ ระบบนี้นะครับ ผมรับรองเลยว่าถูกกว่าคอร์ส 10,000 20,000 60,000 500,000 แน่นอนนะครับ แล้วก็ใช้ได้จริงด้วยครับ ผมก็จะ run อยู่นะครับ ผมก็จะใช้ run อยู่นะครับ ตัวนี้นี่ 1,600% นะครับ ซึ่งก็ใกล้เคียงกับทางเจ้าของช่องนะครับ ที่เขาทำไว้ แต่ดาวมันจะเยอะไปนะครับ ผมก็เลยกดให้มันเหลือแค่ที่ดูแล้วมันความเป็นไปได้นะครับ ก็สำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็สิ่งที่จะได้รับก็คือคุณก็จะได้รับ template นะครับ EA แล้วก็เอาไป optimize คู่อื่นนะครับ ซึ่งในการ optimize คู่อื่นเนี่ย ก็ไม่ยากนะครับ ก็คือคุณได้ EA ผมไปแล้วนะครับได้แล้วคุณก็กด optimize ตรงนี้นะครับเรา optimize ตรงไหนบ้างนะครับ มันจะมีโหมด 1 โหมด 2 นะครับ โหมด 2 นี่คือโหมดปกตินะครับ โหมด 1 นี่คือ ATR นะครับ เราก็ต้องหาอะไรบ้าง TP เท่าไหร่ ระยะเท่าไหร่ ADX buy sell เท่าไหร่ แล้ว break even เท่าไหร่นะครับ คลิกตามนี้นะครับ แล้วก็กด start นะครับ อันนี้ของผมเป็น Data 99.9% นะครับอันนี้ก็ซื้อมานะครับ ก็เราก็แค่ตรงนี้ครับ เราก็ ไปให้มัน Optimize 28 คู่เงินนะครับ เราก็จะได้ 1 ฟาร์ม ของระบบนี้นะครับ ว่ามันจาก 28 คู่เนี่ยมันได้กี่คู่ นะครับ เราก็จะได้ 1 ฟาร์มอย่างนี้ครับ มันก็จะขึ้นมา เราก็ค่อยมาเลือกนะครับ เลือกให้มันเหมาะสมกับแต่ละคนนะว่าบางคนชอบกำไรเยอะๆ บางคนชอบดาวน้อยๆ อย่างเงี้ยครับ บางคนก็ชอบออกเรื่อยๆเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย นะครับ เราก็ต้องมาเลือกว่าอะไรที่มัน เหมาะสมกับเรานะครับ อย่างนี้ก็กำไร 30% ดาวก็เยอะหน่อยนะครับ ซึ่งเราก็ต้องไปหาแบบแต่ละ time frame แต่ละอย่างเงี้ยครับ ทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็คือ H4 อันนี้คือช่องเขา optimize มาสำหรับ GJ มันก็จะง่ายหน่อยนะครับ แต่ตัวอื่นเราก็ต้องอาจจะต้องจูนอย่างอื่นด้วย นะครับ แม้กระทั่งค่า EMA นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยครับ เราก็ต้องหาใหม่นะครับ อย่างที่อาจารย์เขาแนะนำมานะ ถ้าเกิดเอาไปใช้ แต่ถ้าสำหรับค่านี้สำหรับ setting เนี้ย GJ เนี่ยคือใช้ได้เลยนะครับ ใช้ได้เลย กำไรแน่นอนนะครับ แต่ว่าขอให้เข้าใจกับระบบว่า มันมีข้อดีข้อเสียยังไงเนาะ มันมีอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้นะครับ อันดับแรกเลย win rate ประมาณ 40% นะครับ win rate 40% นะครับ เทรดมืออาจจะดีกว่านะครับ อาจจะแม่นกว่าก็ได้ แต่ว่านี่เป็น EA ที่มันแบบ optimize มาให้แล้วนะครับ ซึ่งเราก็ เอาไปเทรดมือก็ได้นะครับ แต่ว่าเราก็พยายามที่จะใช้ค่า factor ตามนี้ ใกล้เคียงนี้นะครับ ก็คือ TP 1 ต่อ 3 นะ อย่างเงี้ยครับ แท่งเทียนที่เกิดเนี่ยไม่ควรที่จะมากกว่า 70 pip นะครับ break even ไม่ใช้นะครับ break even ไม่ใช้ แล้วก็ ADX เนี่ยต้องมากกว่า 10 นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับใครสนใจนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็ทักมาแล้วกันนะครับ ก็ผมก็จะให้ Data Backtest นะครับสำหรับ setting ต่างๆสำหรับคู่ GJ นะครับ เอาไปใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็ EA ด้วยนะครับ มี template EA แล้วก็ setting นะครับ ไม่ต้องไป optimize เสียเวลา optimize ครับ เอาไปใช้ได้เลยนะครับทำเงินได้เลยนะครับ ไม่ใช่ไปเรียนคอร์สหลักแสนหลักหมื่นสุดท้ายต้องกลับมา backtest backtest นะครับ ก็ไม่ได้ไปไหนสักที นะครับ แต่ว่าอันนี้คือเราเอาไปใช้ได้เลยนะครับ แล้วเราก็จะเห็นว่ามันตกมันต่อดาวมันไม่ถึง 5% เลยต่อเดือนนะครับ แล้วปี 2022 นี้ก็บวก นะครับ บวกอย่างนิดหน่อยนะครับ เราก็พยายามหา EA เข้าไป ในฟาร์มเรานะครับ เลือกไปทีละตัวทีละตัวนะครับ ผมว่า มี SLTP เนี่ยดูแล้วมันยั่งยืนกว่านะครับ ไอ้ที่ผมทำ martingale เพื่อทำ cash flow เนี่ยมันก็กำไรจริงๆครับ มันได้จริงแต่ถ้ามันเป็นเทรนเมื่อไหร่เนี่ย คือเรียบร้อยเลยนะครับ เรียบร้อยเลยนะครับ อันนี้ตอนนี้ผมก็หยุดละ นะครับ เรื่องของ martingale นะครับ ผมตอนนี้ผมก็ มา run แบบ TPSL ดีกว่านะครับเน้นระยะยาวนะครับ โอเค ใครสนใจก็ ทักมาได้เหมือนเดิมนะครับ ไม่แพงนะครับ ใช้ได้แน่นอน ขอบคุณครับ